แม่จ๋าแม่หวัดดีสวัสดีค่ะเอาอะไรดีคะ แม่เอาอะไรดีเอาเท่าไหร่ดีจ๊ะแม่จ๋า แม่เอาเท่าไหร่ดีจ๊ะบอกของ
แล้วก็ตอนนี้แต่ละร้านเนี่ยก็นำตัววัตถุดิบปูนะคะมาออกแบบนะคะแล้วก็มาทำอาหารสุดพิเศษค่ะนะคะมอบให้กับคุณลูกค้าทุกท่านได้ในราคาพิเศษด้วยฉะนั้นเดี๋ยวอีกหนึ่งช่วงนะคะหลังจากฟังดนตรีเสร็จเรียบร้อยหลังจากคุณไรอัลนะคะมาแบบมอบความบันเทิงให้เราในช่วง5 โมงจนถึง5 โมงครึ่งเรียบร้อยเนี่ยนะคะแพรก็จะขออนุญาตนะคะพาทุกท่านค่ะนะคะชมงานไปเรื่อยๆแต่ว่าตอนนี้ขอคืนความบันเทิงนะคะคืนความสนุกสนานให้กับทุกท่านผ่านบทเพลงนี้เลยค่ะ
ช่วงนี้สวัสดีด้วยแล้วกันครับผมนะจะเจอพวกเรา สำหรับโฟกซองกันด้วยแล้วกันนะเดี๋ยวช่วงนี้ฟังไปเรื่อยๆแล้วกันนะผมนะก่อนคอนเสิร์ตพี่ไรอัลด้วยแล้วกันนะครับผม
สู้มาก สู้มาก
ดอยสวยมากเลยค่ะ
ไม่ได้
ใจเท่าไร หัวใจก็ไม่ฟัง
โอ้ ตาหยีเลยไม่ขึ้น
ว่าเธอจะสนใจ ทั้งที่เธอ เป็นเราที่มีความหมาย
เดินไม่ถนัด
แต่ไม่อยากตัดใจ ให้ลืมเธอลง เขียนลงกระดาษ เขียนลงไปหมด ทุกอย่าง ความหวัง ที่เธอทำช้ำใจ ย้ำเตือนความจำไว้ตรงประโยคสุดท้าย ขีดเส้นใต้เอาไว้ ว่าเธอไม่รัก เขียนทุกอย่างไว้เตือนให้ใจมันจำย้ำข้อความสำคัญ และไม่มีใคร ทำให้ใจ เธอเปลี่ยนไปแน่นอน ถึงจะเหน็บหนาว เหงาเพียงใด ที่ทำให้เธอใจอ่อน ถึงแดดลมร้อน ขอเพียงเธอรักกัน
เสียงหน่อยได้ไหมคะ แสดงว่าตอนนี้พร้อมกันหรือยังเอ่ย พร้อมไหมคะ พร้อมตั้งแต่กันกี่โมงเอ่ย8 โมงเช้าเลยนะคะ ต้องบอกว่าโอ้โห FC เนืองแน่นมากๆนะคะ วันนี้แพรขอต้อนรับค่ะ เข้าสู่งานกินปูดูทะเลนะคะ ครั้งที่ 20 สำหรับท่านไหนนะคะที่ยังไม่เคยได้ลองทานปูท้องถิ่นนะคะ จากกินปูดูทะเลเนี่ย แวะเข้ามาช็อปเข้ามาชิลกันก่อนได้ และแน่นอนไฮไลท์วันนี้ค่ะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ ก็มีน้องไรอัลนะคะ เดี๋ยวจะมาร่วมนะคะ entertain ค่ะนะคะมอบความสุขความสนุกนะคะ ให้กับคุณลูกค้าทุกท่านนั่นเอง ฉะนั้นเนี่ยระหว่างนี้เดี๋ยวอดใจรอสักครู่นะคะ ขอให้น้องได้เซตเวทีให้กับน้องนิดหนึ่งรับรองว่าความสนุกเต็มพิกัดแน่นอนรอไหวไหมคะ ขออีก 5 นาทีได้ไหม ต้องบอกเลยนะว่าพอน้องไรอัลได้ฟังเสียงแบบนี้น่าจะต้องชื่นใจมากๆแน่นอนนะคะ ฉะนั้นเนี่ยคุณลูกค้าจ๋านะคะสำหรับใครนะที่บอกว่ายังไม่เคยลองทานนะคะบูธไหนนะคะ หรือว่าเป็นเมนูไหนเนี่ยแวะไปได้นะคะ ก็จะเป็นปูท้องถิ่นนะคะของทางเขตบางขุนเทียนของเรากับปูทองหลาง